สวัสดีค่ะ แม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะ ตอนนี้ก็บ่ายเที่ยงสี่สิบสี่สี่สิบห้าแล้วค่ะ ย้อมผมเรียบร้อยแล้วหาหาข้าวกินก่อนเดี๋ยวเฮ็ดเวียกบ้านต่อ มื้อนี้ได้หยังนะคะ ได้น้ำตกอ่ามันสิเอิ้นก้อยเดะเนาะใส่น้ำบักนาวนำซี้นะ แต่ว่าย่างย่างเอานะคะ แล้วก็ผักนานาชนิด หิวข้าวแล้ว <laughs> กินกับข้าวเหนียวเรานะคะ ข้าวเหนียวก็แม่บ้านอันหม้อนึ่งมัน เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ก้นข้าวเหนียวเราแหมมัน อืม ซึ่งหวดอันก้นมันน่ะมันมันมันพังแล้วมันเลยนึ่งทันได้ได้แม่บ้านเลยเอาแบบเฮ็ดไมโครเวฟ แต่ว่ามันสิเหนียว มันสิเหนียว แต่ทันได้กินดอกข้าวเหนียว ต้องท่ามันเย็นก่อนจั่งซี้แหมมันค่อยสิจับตัว คันกินตอนที่มันร้อนร้อนมันสิบ่เป็น มันสิปั่นเป็นข้าวเหนียวบ่ได้ มันต้องใช้คือจั่งใช้ช้อน กลับไปเมืองไทยค่อยสิไปซื้ออันแนวใส่ก้นหวดมา มันมันพังแล้วแหมค่ะนะอืมมันติดแบบนี้เลย อืมแซ่บคักเสียงดังนะคะ เพราะว่าแม่บ้านมักนั่งอยู่ในห้องครัวผ้าก็ซักบ่เซาจักเทื่อยามใดก็สิได้ยินเสียงซักผ้าเสียงอบผ้าบ่เซาอืมคาแข้วติดฟันห่าง <laughs> แต่กี้พ่อบ้านเลารับบ่ได้เลยซักผ้าดู๋หลาย เดี๋ยวนี้เลาเลาชินแล้ว แต่กี้มีลูกใหม่ใหม่นี่ โอ้ย เธอมาซักผ้าดู๋คักแท้จั่งซั้นจั่งซี้มันเปลืองไฟเปลืองน้ำอืมนี่เราชินแล้วกินในดอกเขาก่อนนะคะกินอืมแซ่บครับ อืม ค่ะ มื้อแลงแม่บ้านบ่ได้เฮ็ดงานค่ะ มื้อนี้วันอังคารนะคะ มื้อแลงบ่ได้เฮ็ดงาน แต่ว่าสิเฮ็ดงานคืนวัน วันพุธ พฤหัส และก็ศุกร์ ขอบคุณนะคะพี่บีที่รีมายที่เตือน เพราะว่ามื้อนี้ pancake day pancake day นะ ก็เลยสิกินแพนเค้กเป็นอาหารแลงมื้อนี้ เตรียมซื้อมาเบิดแล้วนะ อืม สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ไง ซื้อมาสองแพ็ค เรื่องกินบ่มีหรอกค่ะ สตรอเบอรี่นี่มาจากสเปน แล้วก็ซื้อกล้วยมีแล้ว Mandarin Orange เนาะท่าน เพราะว่าแม่บ้านมัก หรือได้น้ำเชื่อม มันถือกันกับ เอิ่ม แพนเค้กนะ มันสิออกส้มๆหวานๆ แซ่บดีค่ะ แซ่บดี ซื้อเตรียมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แพนเค้กอันที่ว่า อืม บ่ใส่ละ เดี๋ยวมาให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง เพราะว่า Pancake Day ของมื้อนี้นะ ของอังกฤษ เขาสิมีขายหลายแบบนี้นะ อันนี้ ของเทสโก้ เขาก็สิง่ายๆนะ เขาบอกว่าให้เติมน้ำเย็นฮอดหม้องเส้นนี้แล้วก็เช็ค แล้วเขาก็ทอดตามปกติ แล้วก็แม่บ้านก็ซื้อแบบที่เป็นแบบ อืม ที่ว่าสำเร็จแล้วมีมา เอ่อ มาแล้วพร้อมนะ เตรียมเพื่อ มีอยู่ อืม อิหยังเนี่ย อืม บักพริก วันหยุดก็บ่ได้ไปไสดอกค่ะ เฮ็ดเวียกบ้าน เฮ็ดงานบ้าน มื้ออื่นก็บ่ได้ไปไสคือกัน เพราะว่าเขาสิมาเคาะสี เอ่อ เคาะสีพ่นรถ ก็สิเฮ็ดตามเป็นจุด ตามจุด อืม ติดปากบ่ อืม ใช่ล่ะ มีหอมแดงพร้อมนะคะ แต่ว่าแม่บ้านมักแช่น้ำซะก่อน เพราะว่าให้ยางมันออก รู้สึกว่า เอ่อ มันยางมันแห้งนะ มันจะออกเผ็ดแห้ง เดี๋ยวจักหน่อยมื้อใดอีก วันพฤหัสเขาก็สิมีกิจกรรมอยู่โรงเรียนเป็นอิหยังก็ เอ่อ เวิร์บุ๊กอิหยังสิว่า เขาก็ให้เด็กน้อยแต่งตัวตาม character ของหนังสือจั่งซี้นะ แม แมทธิวสิเป็น อั่น แฮร์รี่พอตเตอร์ โซฟีเพิ่นอยากเป็นซินเดอเรลล่าว่าซั้น บ่รู้ว่าชุดที่มียังใส่ได้บ่ เดี๋ยวมื้อแลงสิไปลอง คันใส่บ่ได้มื้ออื่นแม่บ้านต้องฟ้าว เฮ้ย สิไปซื้อทันบ่ล่ะ เออ ไปซื้อยามมื้อแลงก็ได้ คัน คันบ่นี่แม่บ้านต้องไป คิดว่ามีอยู่ มีชุดอยู่ อั่น เพิ่นอยากเป็นซินเดอเรลล่าว่าซั้น อื้อ ซื้อทันบ่น้อ อ้อ จั่งใดก็ไปซื้อก่อนเลิกเรียน คันว่าบ่ได้ก็ไปแอสด้า เขามีชุดหลายอยู่ นี่แหละค่ะกิจกรรมหลายของลูก ตอนแรกว่าเพิ่นอยากเป็นหยังก่อน บ่แม่นฮาร์โมนี ชื่อว่าจั่งใดน้อ ในแฮร์รี่พอตเตอร์แหม เพิ่นอยากเป็นผู้นั้นว่าซั้น แม่ก็บ่ได้ซื้อไว้ให้เนาะ บ่ได้บอกเนิ่นๆจั่งซี้นะ อั่นซื้อก็บ่ได้ซื้อยากดอก เบิ่งอยู่ใน eBay เลาก็ซื้อตามที่ว่า มันก็สิจ่อแล้วนะ สิ สิแต่งวันพฤหัสนี่ แม่บ้านก็สิเฮ็ดงาน ก็ต้องเตรียมไว้ตั้งแต่วันพุธ เพราะว่ายามมื้อเช้าพ่อบ้านก็สิจัดการแต่งให้ลูกจั่งซี้นะ ให้ลูกไปเฮ็ดไปโรงเรียน อืม อิหยังนี่เขียวๆ อืม แซ่บค่ะแซ่บ ข้าวเหนียวก็เริ่มเย็นแล้ว นึ่งใส่ อั่น ที่ว่าไมโครเวฟ แม่บ้านก็ อั่น ทันได้เก่งนะ มันก็ยังเละ มันอยากเป็นแบบอยากร้อนแรง ต้องท่ามันเย็นแล้วมันค่อยสิเป็นก้อนให้ ทำกินตอนที่มัน เอ้า โทษนะคะ กินตอนที่มันเป็นยัง อั่น อันนี้มันสิ มันสิบ่จับตัวเป็นก้อน ถ้ามันเย็นเย็นจั่งซี้แหม แม่บ้านเลยต้องท่า กลับไปสิไปซื้อหวด เป็นหวดซิก เขาเอิ้นหวดทิกบ่ ค่อยซื้อมา แม่บ้านกลับไปเมืองไทยก็บ่ได้ซื้ออิหยังกลับมากินหลายดอกค่ะ เพราะว่าพ่อบ้านเลาบ่ คือบ้านคือเมืองเขา เลาบ่อนุญาตให้เมียซื้อนั่นซื้อนี่ แบบซื้อได้อยู่แต่บ่ซื้อ ซื้อมาได้บ่หลาย เพราะว่าเลาสิเป็นแบบว่า ซื้อกินอยู่นี่บ่ได้ติจั่งซี้แหม เลาบ่อยากให้ผู้ใดมาเอิ้นให้เราหยุดแล้วก็ตรวจ เพราะว่าอังกฤษเขาบ่อนุญาตให้นำอาหารแห้งอาหารหยังเข้ามาจั่งซี้นะ พวกอาหารจั่งซี้ พ่อบ้านเลาสิเป็นคนที่ว่าเคร่ง เคร่งมาก ลางเทื่อจนได้เถียงกัน แบบว่าเราอยากเอามานิดนิดหน่อยหน่อยจั่งซี้แหม แพ็กเดียวจั่งซี้ เอาใส่กระเป๋าบ่ได้มาบ่ได้ติจั่งซี้แหม จนว่า อั่น เขายังว่าผู้อื่นเขายังเอาใส่มาได้เป็นหยังเราคือสิใส่บ่ได้แท้จั่งซี้นะ ก็เลยบอกว่าใส่ในกระเป๋าเดินทางฉันนี่ คันเขาเอิ้นเขาเอิ้นฉันผู้เดียวนั่นว่า แบบว่าลางเทื่อก็ ลางเทื่อเราก็อยากเอามา ที่จริงก็ซื้อกินอยู่นี่ได้อยู่ ก็บ่แม่นว่าซื้อบ่ได้ดอกค่ะ แต่ว่าลางเทื่อเราก็อยาก มันก็ถูกเนาะ เราก็อยากซื้อมานำจั่งซี้นะ แต่ว่า อั่น ป๊าด ฟ้าครึ้มแรงแรง นี่ล่ะอังกฤษบ่มีหยังดอกค่ะ ฝนบ่ตกก็มีอยู่สองอย่าง ตกกับบ่ตกเท่านั้นล่ะฝน <coughs> รอเรื่องซื้อกับข้าว เอ้อ เรื่องซื้อของกลับมานี่ ลางเทื่อคันแม่บ้านอยากได้หลายแม่บ้านก็สิส่ง ซื้อแล้วสิส่งมาทางไปรษณีย์ก่อน เพราะว่าบ่อยากถือมาก่อน บ่อยากถือมานำ เพราะว่าพ่อบ้านเลาจ่มดู๋ แม่บ้านก็สิซื้อมาแล้วก็อันใดเป็นของที่ว่าเราอยากถือมาก่อนจั่งซี้นะ จั่งหวดนึ่งข้าวหรืออิหยังแหน่ล่ะ แม่บ้านก็ส่งมาทางไปสดุ พัส อั่น ไปรษณีย์ก่อน ส่งมาบ้านย่า เพราะว่ายามแม่บ้านกลับมาแม่บ้านก็ต้องไปบ้านย่าก่อนจั่งซี้นะ นี่ล่ะแม่บ้านก็สิเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้นะ บ่ได้ฝากไผดอก เพราะว่าเกรงใจ ลางเทื่อที่เอามาก็บ่ได้เอามาหลายดอกค่ะ ลางเทื่อก็เอามาชิมมากินซื่อซื่อ แต่ว่าที่แม่บ้านสิซื้อมา เที่ยวก่อนที่ซื้อมาแล้วประทับใจเจ้าของหลายนั่นล่ะ <laughs> คือบักพริกป่น ซื้ออยู่ตลาดบัวขาว ซื้อบักพริกป่นมาถุงละร้อยห้าสิบหนึ่ง ได้กินตั้งเป็น เป็น เป็นปี มันเผ็ดพร้อม บักพริกอยู่นี่ก็เราสิซื้อแล้วก็มาคั่วมาหยังมันแพง ซื้อมาแต่เมืองไทยนี่ ข้าวคั่วกับบักพริกนี่ซื้อมานี่ อื้อ ได้การ เกือบมันแตกใส่กระเป๋าพ่อบ้าน เราอุตส่าห์ซ่อนใส่ถุงเนาะเพิ่นเอาไปยัดจั่งใดโอ๊ย เลาบ่เลาบ่บ่ได้ปล่อยให้เราเป็นคนแพ็กกระเป๋านะเลาสิแพ็กเองเลาสิรู้ว่ามีอิหยังในหั้นเลาย้านเราเอาของที่ว่าเขาห้ามเข้าประเทศจั่งซี้แหม อั่น ใส่ในกระเป๋า เพราะว่าเลาเป็นทหารเลาเป็นแบบพวกแบบ จิตตก <laughs> ประมาณนั้นล่ะ คิดมากคิดมาย คิดหลาย แต่ผู้อื่นเขายังเฮ็ดถือมาได้ซั้นดอก บ่ว่าเพิ่นดอกหวาก็เพื่อความปลอดภัยหน้าที่เลานำพร้อมนะ เพราะว่ามันมีผลต่อหน้าที่การงานเลาพร้อมนะ ก็เลยบ่ได้ว่ากันดอก อืม เดี๋ยวขอกินต่อนะคะ เทิงกินเทิงเว้า โอ๊ย ม่วนเพลินค่ะ อั่น เชิญกินต่อ อ่า กินนำกันนะคะ อืม เพิ่นสิว่าพล่าเนื้อนี่ล่ะใส่น้ำ อั่น ใส่บักนาว ย่าง กับข้าวเหนียวถ้ามันเย็นเดี๋ยวนี้ก็สิเย็นแล้วก็สิกินได้แหน่ล่ะ ตอนนี้ก็แซ่บ เดี๋ยวค่อยพ้อกันใหม่นะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวมื้อแลงสิพากันเฮ็ดแพนเค้กนี่ล่ะกับของที่ซื้อมาที่ว่านี่ล่ะ เป็นจั่งใดค่อยมาเบิ่งกันนะคะ เพราะว่าแม่บ้านก็บ่เคยซื้อมาอันนี้ล่ะ อันที่ว่า อั่น มาแพนเค้กมิกเองเนี่ย เพราะธรรมดาบ่เคยเฮ็ดเองเลย โอ้ บ่เคยซื้อมา มีแต่เฮ็ดเอง หรือซื้อสำเร็จที่เขาทอดมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้สิมาลองเฮ็ดลองเบิ่งกับโซฟีนะคะ กับแมทธิวนี่ล่ะ จักแมทธิวสิอยากเฮ็ดนำบ่ล่ะ ชวนอยู่ ยามใดก็บ่อยากเฮ็ดนำกะด้อ เอาเดี๋ยวค่อยพ้อกันนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะที่ติดตามแม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะ สวัสดีค่ะ